ครับผม สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับ นี่ปู่ทวดนะครับ มาเยี่ยมตูลูนี่ นั่งอยู่บนรถเข็นเลย นี่ <laughs> นี่นะครับ คุณพ่อ ตอนนี้ก็เนาะ อาการก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ วันนี้มาเยี่ยม คิดถึงตูลูนะครับ มาเยี่ยมตูลู ถึงบ้านเลยวันนี้ นั่งดูตูลู นั่งดูตูลูนะครับ ตูลู ตูลูเอ้ย มีของกินเยอะไม่สนใจใครเลย นี่เอาของให้กินเยอะนี่ไม่สนใจใครเลย เห็นปู่มาเยี่ยมไหมนี่ เห็นปู่ทวดมาเยี่ยมไหมนี่ ฮะ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวกินกล้วยให้ปู่ทวดดูหน่อยสิ เดี๋ยวปู่ทวดจะเอาอะไรนะ ไอ้คะแนนผู้สูงอายุมาซื้อกล้วยให้ตูลูกิน ไหนกินกล้วยให้ปู่ทวดดูก่อนสิ สวัสดีครับปู่ทวดยัง ฮะ มาแล้วทำไง สวัสดีครับปู่ทวดยัง สวัสดีครับยัง ฮะ สวัสดีครับยัง โอ้ยเฉยเลย โอ้ยเฉยเลย เฉยเลย โอ้ สวัสดีอย่างนั้นนะ เสียงเอ๊ะ เสียงเอ๊ะ เสียงอยู่ไหน เฮ้ย อู้ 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 ดูสิ ดูสิ ปู่ทวดก็นั่งดู ไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับปู่ก่อนเร็ว สวัสดีครับทวดก่อนเร็ว อู้ จะกินอย่างเดียวเลย ไม่สนใจใครเลย นี่ อะไรอย่างนี้ ฮะ น้ำก็อิ่มแล้ว ดูสิ ดูสิ เดี๋ยวปู่กินเด้อกล้วยนี่เด้อ เดี๋ยวให้ปู่ทวดกินได้นี่ ให้ทวดกินเด้อ เอาไหมล่ะ เดี๋ยว สวัสดีครับพี่สวยก่อน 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 อู้ อู้ ดูสิ ดูสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่สวย ลูกพี่สวย สวัสดีครับพี่สวยก่อน สวัสดีครับ ไม่สนเลย ดูสิ กินอย่างเดียวเลย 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 ดูสิ มีเน็ตด้วย เฮ้ย มีเน็ตด้วย โอ้ เนี่ย ปู่ทวดอุตส่าห์ ทวดอุตส่าห์มาเยี่ยมนะ ทำเฉย เออ เฮ้ย ถ้าไม่กินเดี๋ยวให้ทวดเอาไปกินที่บ้านดีกว่า ตูลูอดแล้วกันนะ นะครับ ตูลูเฉยเลย ตูลู ทวดก็นั่งมองตูลูนะครับ นี่ ตูลูก็เฉย นี่ เห็นไหม กินอย่างเดียวเลย วันนี้ก็ พ่อมาเยี่ยมนะครับมาหาตูลู อยากเดินเที่ยวนะครับ ตอนนี้อาการก็เรื่อยๆนะครับก็ ดีขึ้นเล็กน้อย เนาะ ตูลู ไหนไม่เห็นทักทายอะไรเลยฮะ กินอย่างเดียวเลย ไม่เห็นทักทายทวดเลยนี่ทวดอุตส่าห์มาหาถึงบ้านนี่ ต่อไปทวดจะไม่มาหาแล้วถ้าเป็นแบบนี้นี่ ไม่ยอมทักทายเลยไม่ยอมพูดไม่ยอมอะไรเลยนี่ เดี๋ยวทวดจะไม่มาหาแล้วนี่ตูลูนี่ นะครับ ถ้ามีของกินนี่จะกินก่อนเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะครับสำหรับตูลู ที่เขาฝึกง่ายเพราะว่าเขากินเรื่องกินนี่แหละ คือเราก็ให้เขากิน เราก็ฝึกไปด้วยตอนนี้ก็กำลังจะฝึกให้เก็บของ กำลังจะให้เก็บของนะครับ กำลังจะให้เก็บนู่นเก็บนี่ให้ก็ต้องดูไปก่อนว่า แต่เห็นเขาจับให้แค่นั้นก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่า จะต้องเป็นไปเรื่อยๆวันนี้จับได้ประมาณนี้วันต่อๆไปก็ ค่อยไปเรื่อยๆเราก็พยายามหัดเพื่อที่จะจับงวงจับอะไรเขาด้วย เพื่อความคือพยายามสัมผัสให้เขาเคยชิน ตุลูเอ้ย ตุลู ไหนทักทายทวดหรือยังฮะ อู้ ตอนนี้ไม่สนใจเลยกินอย่างเดียวเลยดูสิ ไม่สนใจเลยใช่ไหม ไม่สนใจเลยกินอย่างเดียวเลยตุลูเอ้ยตุลู ทวดอุตส่าห์มาเยี่ยมแต่เช้าเลย มาแล้วก็เฉยอีก เดี๋ยวทวดน้อยใจไม่มาหาอีกเด้อนี่จะบอกให้ ไหนขอเสียงให้ทวดฟังหน่อยสิไหนขอเสียงให้ทวดฟังหน่อยสิขอเสียงหน่อย เสียงอยู่ไหนขอเสียงก่อน ขอเสียงก่อนเร็วเสียงก่อน โอ้ขอเสียงหน่อยให้ทวดฟังหน่อย อู้ อู้อู้ ไม่สนเลย กินอย่างเดียวเลยไม่สนใจเลย ไหนไหนไหนขอเสียงก่อนขอเสียงขอเสียงหน่อยครับ ไหนขอเสียงหน่อยครับเร็วขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยอู้ไม่สนเลย ทุกท่านเอ้ยตูลูไม่สนเลยครับก่อนครับก่อนอุ้ย นู่นหวัดดีทวดก่อนหวัดดีครับทวดก่อนเร็วหวัดดีครับทวดก่อนเร็ว ทวดก่อนเร็วหวัดดีครับทวดก่อน ครับอ่ะครับอ่ะอู้อู้ดูกลัวเสียจังหวะ กลัวเสียเวลากินครับก่อนครับก่อนวะครับก่อนวะ ครับก่อนหวัดดีครับสวยๆโอ้โห สวัสดีครับสวยๆก่อนยังไม่สวยเลยเมื่อกี้ไม่สวยเลยขอเสียงด้วยเสียงหวานๆด้วย ขอเสียงด้วยขอเสียงด้วย ขอเสียงด้วย หวี ขอเสียงสวัสดีครับสวยๆก่อนสวยๆ ไหนทำสวยๆทำไง ยี่ยังไม่สวยเลยทำสวยๆก่อนนั่นหน่อยไปไรเยอะ สวยๆสวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนครับผมยี่ ครับผมครับผมก่อนวะ ยี่ น่ะเห็นไหมตาทวดมองแล้วนั่นเห็นไหมตาทวดมองแล้วนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่น ตาทวดมองหาแล้วนั่นมองหาตุลูแล้วนั่นเห็นไหม นี่ เฮ้ นี่ไง ปู่ทวดมองหาแล้ว ถ้าได้กินแล้วนี่ไม่อยากจะสนใจอะไรเลยตุลูเอ้ย กินเยอะครับตุลูนี่กินเยอะมาก แต่ละวันนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวยังไงจะแจ้งเด้อถ้าไม่เสาร์ก็อาทิตย์เนาะ จะได้ช่วย ครอบครัวนะครับของ การกล้วยแล้วก็เพชรพันล้านเนาะ เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะครับ แต่แค่นี้ก็รู้สึกดีใจแล้วนะครับได้น่าจะ10,000 กว่าคะแนนแล้วโอ้ยดีใจ ดีใจหลายเด้อพี่น้อง โอ้ที่ทุกท่านทุกคนไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะต้อง ถ้าทำวันนั้นอีกก็คงจะ เพิ่มอีกเล็กน้อย หรืออาจจะมากกว่าเดิมเราก็ยังไม่รู้เนาะ เพราะว่าน้ำใจของทุกท่านทุกคนล้นหลามมากนะครับ อะไรจะทำอะไรอีกฮะ จะทำอะไรอีก ฮะ จะทำอะไรอีก โอ้โห ตุลูอยู่บ้านเด้อ เดี๋ยวปู่จะไปบ้านสวนก่อน ไปจาโดยก่อน ไปดูพี่เสกก่อน ไม่รู้เขาเอาออกไปแล้วหรือยังเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวพี่เสกก็จะต้องกลับ โครงการแล้ว ให้มานอนบ้านให้ตุลูก่อนให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายเนาะ วันนี้ก็เห็น ปู่ทวดมาเยี่ยมก็ดีใจนะครับนี่มาถึงบ้านเลยหลังจาก ตั้งแต่ท่านไม่สบายมาเนาะ ก็ไม่เคยได้มาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกวันนี้ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพ แข็งแรง มีพลานามัยสมบูรณ์นะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปี ขอให้ดวงดีตลอดไป ขอให้รวยนะครับ รวยแล้วรวยอีก รวยแบบไม่มีเหตุ รวยแบบไม่มีผลนะครับ มีแต่รวยกับรวย รวย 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 รวยครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย ตุลู ทำเป็นไหมนี่ บ๊ายบาย ไหนทำไงบ๊ายบาย ไม่สนใจเลยวันนี้ สวัสดีครับผม